ສະບາຍດີ LT Vision ประชาคมลาววิจารณ์แห่นางอักษรงานพระธาตุหลวง เป็นประเด็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันหนาหูในช่วงนี้นะครับ เมื่อมีขบวนแห่นางอักษรรอบพระธาตุหลวงเวียงจันทร์เหตุให้ผู้หญิงนั่งบนเสลี่ยงระดับที่สูงกว่าพระสงฆ์ซึ่งทำพิธีอยู่ด้านล่าง ผู้จัดขอขมา ชี้ตั้งใจสืบสานประเพณีโดยบริสุทธิ์ใจ คิดรูปแบบโดยอิงข้อมูลประวัติศาสตร์ แต่ไม่รู้ว่ากำลังมีพิธีสงฆ์ภาพที่ออกมาจึงไม่เหมาะสมครับ เกิดเป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวางบนสื่อออนไลน์แทบทุกแห่งในลาวตอนนี้นะครับ ถึงกรณีที่มีขบวนแห่ โดยใช้ผู้ชาย 8 คน แบกเสลี่ยงที่มีแม่หญิงนั่งอยู่ด้านบน ทั้งหมดแต่งกายแบบโบราณ เดินเข้าไปภายในพื้นที่รอบองค์พระธาตุหลวงเวียงจันทร์ในงานบุญนมัสการธาตุหลวงประจำปี 2565 ที่ผ่านมาครับ จากนั้นขบวนก็ได้แห่ไปรอบองค์พระธาตุหลวงจำนวน 3 รอบ ผู้ที่เห็นภาพขบวนนี้ต่างก็วิพากษ์วิจารณ์เป็นเสียงเดียวกันครับว่า เป็นประเพณีที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนในประวัติศาสตร์ 461 ปี ของการจัดงานนมัสการพระธาตุหลวงเวียงจันทร์หลายคนแสดงความคิดเห็นว่าเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสม โดยเฉพาะการที่ให้ผู้หญิงนั่งอยู่บนเสลี่ยง ซึ่งเป็นระดับที่สูงกว่าพระสงฆ์ที่กำลังนั่งทำพิธีทางศาสนาอยู่ด้านล่าง ทุกคนต่างตั้งคำถามว่าขบวนแห่นี้เป็นของใคร และมีเหตุผลใดจึงคิดทำขบวนลักษณะนี้ ต่อมาครับได้มีการชี้แจงกรณีดังกล่าวผ่าน Facebook ที่ชื่อว่ากวิเศษผาไซสมบัติ ซึ่งถูกระบุว่าเป็นผู้จัดกิจกรรมครั้งนี้มีรายละเอียดครับว่า ขออนุญาตชี้แจงและขอขมาลาโทษกิจกรรมแห่ปราสาทผึ้งซึ่งพวกข้าน้อยไม่มีเจตนาจะลบหลู่ดูหมิ่นสถานที่แต่อย่างใดทำขึ้นเพื่อหวังอยากจะช่วยส่งเสริมงานศิลปะ แต่ถือว่าอาจเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมในสายตาของสังคม จึงอยากจะขอชี้แจงเพิ่มเติมให้กระจ่างแจ้ง กิจกรรมนี้คิดขึ้นโดยกลุ่มคนหนุ่มที่รักในศิลปะวัฒนธรรมลาว สร้างขึ้นจากการระดมแนวคิด โดยอ้างอิงจากข้อมูลประวัติศาสตร์ และวรรณคดีลาวในอดีต เพราะเห็นว่าวัฒนธรรมบางอย่างได้ทรุดโทรมหายไป การใช้เสลี่ยงอ้างอิงจากขบวนแห่ในอดีต ส่วนการแต่งกายอ้างอิงจากรูปปั้นนางอักษร ซึ่งเป็นร่องรอยที่เหลืออยู่ในวัดยอดแก้ว ซึ่งเป็นโรงเรียนแพทย์ในปัจจุบัน ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่ที่ถูกสร้างขึ้นในยุคของพระเจ้าชัยเชษฐา ระหว่างปีพุทธศักราช 2091 ถึง 2114 ถึงยุคของพระเจ้าสุริยวงศาธรรมิการาช ระหว่างปีพุทธศักราช 2181 ถึง 1238 ปัจจุบันนี้ครับร่องรอยเหล่านี้ถูกเก็บรักษาไว้ที่หอพระแก้ว ถือเป็นการรื้อฟื้นงานศิลปะที่อยากให้คนรุ่นใหม่ได้เห็น จึงคิดรูปแบบกิจกรรมนี้ขึ้นสำหรับกิจกรรมนี้พวกข้าน้อยพร้อมด้วยทีมงาน ต้องขอน้อมรับด้วยความจริงใจถึงความผิดพลาดที่ไม่เหมาะสมกับสถานที่และเวลา เพราะในเวลาที่แห่นั้นไม่รู้ว่ามีการจัดพิธีกรรมทางศาสนาอยู่ด้านใน และขณะที่แห่มาเจ้าหน้าที่ก็อนุญาตให้เข้าไปได้ครับ เนื่องจากคิดว่าเป็นขบวนแห่ปกติ แต่หลังจากแห่เข้าไปได้ช่วงหนึ่งเห็นว่ากำลังมีการทำพิธีอยู่อีกฟากหนึ่งจึงให้ผู้หญิงลงจากเสลี่ยงลงมาเดินบนพื้นดิน จากนั้นก็พากันออกมา ภาพที่ปรากฏออกมาเป็นเพียงบางส่วนเท่านั้นนะครับ ที่มีคนได้บันทึกไว้ ซึ่งอาจจะดูไม่เหมาะสมก็ขอน้อมรับผิด รับทุกคำตำหนิด้วยความจริงใจ และนำไปแก้ไขในสิ่งที่บกพร่อง และเป็นบทเรียนอันใหญ่หลวงสำหรับการทำงานด้านศิลปวัฒนธรรมลาว ข้าน้อยและทีมงานขอขมาและขออภัยมาณที่นี้ แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี